สวัสดีครับมื้อนี้ พาเข้าป่าครับ มื้อนี้มาอยู่ในป่า หญ้ารีแพครับ หรือว่าหญ้าหวียุ่มครับ พี่น้องครับ เต็มป่าเลยครับ ยุ่มเป็นยุ่มครับ เต็มป่าเลยครับ มื้อนี้พาเข้าป่า หญ้ารีแพครับ พี่น้องครับ เป็นสมุนไพร ดีนะครับ เต็มป่าเลยครับ หญ้ารีแพหรือว่า หญ้าหอยหยุ่มนะครับ เต็มเลยครับพระครับ หญ้ารีแพครับ หรือว่าหญ้าหอยหยุ่มนะครับ ตัวนี้ใหญ่ครับ คล้ายๆใบไผ่นะครับ หญ้ารีแพครับ ใบปิบ เต็มเลยครับนี่ครับ ยุ่มเป็นยุ่มครับ หญ้ารีแพครับ หรือว่าหญ้า หวียุ่มนะครับ เป็นสมุนไพรที่ใส่กันมาแต่นมนานครับ เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เป็นสมุนไพรชาวบ้านครับ ที่มีชื่อเสียงโด่งดังครับ หญ้ารีแพนะครับ หญ้ารีแพครับ เป็นพืชให้สาร ช่วยสร้างคอลลาเจน และน้ำไขข้อในร่างกาย ช่วยกระตุ้นการสร้างเนื้อ เป็นสมุนสมุนไพร ช่วยการสร้างเนื้อเยื่อครับ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ ช่วยเพิ่มน้ำเมือกในช่องคลอดครับ ช่วยความหล่อลื่นได้ดีครับ หญ้ารีแพครับ ช่วยรักษาแผลในช่องคลอดได้ดี หญ้ารีแพร์ให้สารออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็ง ช่วยชะลอความแก่เพิ่มความชุ่มชื้นผิว ช่วยบำรุงผิวพรรณได้พร้อมครับ หญ้ารีแพร์นะครับ หญ้ารีแพร์ครับหรือว่าสมุนไพร ช่วยกระชับ ช่องคลอดนะครับ ให้สารออกฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระป้องกันมะเร็ง ช่วยชะลอความแก่ เพิ่มความชุ่มชื้นผิวช่วยบำรุงผิวพรรณครับ เป็นสมุนไพรเหมาะสำหรับ คุณผู้หญิงโดยตรงเลยครับ สรรพคุณของเขาครับ ช่วยกระชับช่องคลอด ช่วยขับน้ำข้าวป่า ช่วยกระตุ้นอวัยวะ ทุกส่วนของร่างกายให้เกิดความกระชับ และก็แก้อาการไอช่วยขับเสมหะนะครับช่วยต้มใส่ต้มน้ำดื่มครับ หรือว่าใช้ทำลูกประคบได้ครับ แก้อาการปวดเมื่อย ช่วยบำรุงเส้นเอ็นพร้อมนะครับบำรุงเส้นเอ็นนะครับ บ่ว่าแต่กระซ่องกระซับช่องคลอดนะครับ ท่านใช้กับ ใส่ได้นะครับ เต็มป่าเลยครับหญ้ารีแพนะครับ ยุ่มเป็นยุ่มครับ เกิดอยู่ในป่ายางครับหรือว่ายางนานะครับต้นยางนานะครับ มีต้นยางนาครับน้ำมันนี่ครับ ลักษณะต้น หญ้ารีแพครับ ใบของเขาครับเป็น คลื่นเป็นยักษ์นิดหน่อยครับ คล้ายๆใบไผ่นะครับหญ้ารีแพ ครับ เมื่อนี้ผมก็พามาชมความ พามาชมหญ้ารีแพครับ หรือว่าหญ้าหวีหยุ่มนะครับ เต็มป่าเลยครับน้ำปลายางครับ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ผมในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าพอกันไหมครับ มื้อนี้สวัสดีครับ